สวัสดีค่ะ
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 โต๊ะกังเซ็นจูรี่
ชื่อนี้มีแต่ทองลายสวยค่ะ
ชื่อนี้มีแต่ทองลายสวยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาดูกันเลยนะคะทำคลิปสร้อยคอ 5 บาทสวยๆมาฝากท่านผู้ชมละค่ะ นะคะ
ส่วนใหญ่นะคะเราก็จะทำเป็นงานสร้อยคอ1บาท2บาทแต่วันนี้จัดใหญ่จัดเต็มเลยนะคะ เป็นงานสร้อยคอ5บาทนะ
เป็น ใช่
อย่าง
คะ
แล้วค่ะ
ช่วงแรกๆนี่นะคะ เราก็จะทำเป็นงานพวกลายเลดบิดแบนเกือบทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยใช่
ใช่ค่ะ
นะคะก็จะประมาณแบบว่าสักทนฟังกันสัก5นาทีอะไรอย่างนี้ดีกว่า
อ่า
ประมาณนั้นนะคะ
นะ แล้วก็อย่างลายแรกเนี่ยค่ะก็จะเป็นลายที่เราเรียกว่าลายบิดแบนนะคะลักษณะก็คือจะเป็นแบบว่าห่วงที่เอามาบิดบิดบิดต่อๆกันไปนะคะแล้วก็จะทำแบบว่าปกติมันก็จะเป็นห่วงกลมๆพองๆใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่
ใช่
แล้วทีเนี้ยเนี่ยวันนี้เนี่ยลายที่ส่วนใหญ่ผู้ชายชอบมักจะเป็นลายที่เป็นแบนๆรู้ไหมว่าทำไม
ทำไมคะ
ผู้ชายไม่ชอบอะไรที่นูนๆกลมๆเพราะว่าขี้รำคาญ
อ๋อ
อ๋อ
ด้วยกิจกรรมประจำวันแล้วเนี่ยเลยนะคะต้องบอกเลยว่าผู้ชายเป็นเพศที่เคลื่อนไหวเยอะ
อืมเราก็ไม่ชอบเป็นงานที่แบบว่ามีลายเยอะเขาจะไม่ค่อยชอบ
ว่าไหม ใช่แล้วมาห้อยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะ
ไม่เอาอืม
เน้นเรียบๆซะส่วนใหญ่ค่ะ
อ่า
ทีนี้เดี๋ยวจะเล่าเดี๋ยวจะเมาให้ฟังว่าแบบผู้ชายเนี่ยเวลามาซื้อทองอ่ะใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
เวลามาถึงร้านแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ขี้เขินเนาะ
เขินเขาจะชอบแบบว่าไม่กล้าจับไม่กล้าลองซะส่วนใหญ่
ขี้เกรงใจดูแล้วเหมือนจะขี้เกรงใจกว่าคุณผู้หญิงไหม
ค่ะ
ขี้เกรงใจมาก
ส่วนมากแล้วผู้ชายเนี่ยจะมาถึงแบบ มองปุ๊บเห็นชอบลายไหนเอาลายนั้นเลย
เอาเลย
คือเรียกว่ากระชับฉับไว
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ มาไวไปไวมากๆเลยเวลาขายให้คุณผู้ชายนี่รู้สึกแบบ
นะคะ ใช่
โอ้โหดีมาก
แต่เอาจริงๆอ่ะพูดถึงแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าลายผู้ชายไม่ได้มีมากมาย
ๆอืม
ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะตรงนั้น
ใช่ไหม ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นลายแบนๆแบบลายนี้
หนูว่าเขาชอบเป็นทรงเรียบๆมากกว่านะ
เนาะ
เขาก็เลยแบบว่าอะยังไงมันก็เป็นลายนี้อยู่แล้วที่สไตล์ของผู้ชาย
เรียบๆที่ว่าเนี้ยเป็นเรียบๆยังไงหรอคือหมายถึง
หมายถึงว่าเป็นงานแบบบีดแบนหรือว่าเป็นงานแบบพวกโซ่ทับลายอะไรประมาณเนี้ยค่ะคือจะไม่มีงานแต่งข้างอ่ะ
พี่เข้าใจแล้ว ไอซ์หมายถึงว่าเรียบๆเนี่ยก็คือถ้าเป็นลายห่วงก็คือห่วงล้วนๆไปเลย
ใช่ค่ะก็จะไม่มีงานแต่งข้าง
ถ้า แบนๆก็แบนๆไปเลยไม่ต้องมาแซมนู่นแซมนี่ถูกต้องไหม
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องเลย
อธิบายให้ผู้ชมเข้าใจง่ายๆกันแบบนี้เลยนะคะ
อ่า
เป็น
ลายถัดมา
อันนี้จะเป็นเหมือนกับบิดตาม้าเนาะหรือบิด
ใช่ค่ะ
อิตาลีประมาณนั้นใช่ค่ะ
บิดอิตาลีนี่ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะใส่เป็นงานทรงนี้นะบิดอิตาลีโอ้โหเคยไปแอบดูคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะคะ
ยังไงคะพี่ไอซ์
ของคุณป๊อกนะคะป๊อกมากกี้นะเขาจะใส่เป็นงานทรงนี้เลยนี่
อื ม คนดัง
เวลาใส่ลายพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยยาวเนาะ
ค่ะมันจะแบบ ถ้ายาวไปมันก็จะดูแบบว่าไม่เท่ไม่โชว์ไม่ฮิปฮอป
มันดูมันดูเข้าไปในเสื้อ
อืมใช่
เวลาใส่แล้วอ่ะ
ใช่
คือจะใส่ประมาณ18อ่ะความยาว18ถึง20เนี่ยกำลังเหมาะเลยกำลังพอดี
แล้วเส้นนี้ยาวเท่าไหร่คะ
เส้นนี้ยาวประมาณ20นิ้วนะคะ
ลายเส้นเนี้ยข้อดีคือมีสองหน้าเหมือนกันนะเหมือนกับเส้นแรกเนาะ
อ่า ใช่ค่ะเหมือนเส้นแรก
เส้นเนี้ยหน้าหนึ่งเนี่ยจะเป็นงานแบบว่าตัดลาย
ตัดลาย
เน้นความเงาเงาระยิบระยับ ส่วน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็พิเศษตรงที่ว่าเป็นลาย
ขนแมว
ขนแมว
ดานๆนิดนึงนะ
อ่า ทำไมถึงเรียกว่าเป็นงานขนแมวคะ
ค่ะ
ก็คือแบบขนแมวมันก็จะเป็นเส้นๆใช่ไหมถ้า
อ๋อ
ใช่ต้อง
เพื่อนๆดูคลิปที่พี่ซูมดีๆแล้วเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามันจะเป็นแบบว่าตัดลายแบบเป็นเส้น
ค่ะ
อื
ตรงเส้นตรงยาวๆเหมือนแบบเหมือนสักๆขนแมวนิดนึงอะไร
ม อ๋อ
ค่ะ
อย่างนี้นะคะ
ต้องแบบว่าสังเกตลายนิดนึงเนาะข้อแตกต่างจะมีอย่างละนิดอย่างละหน่อยให้เรา
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่
สังเกตนิดหน่อยนะคะ
มีความจุกจิกเล็กน้อย
ใช่ค่ะถ้าลงรายละเอียดลึกๆแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นความแบบละเอียดของเขาว่ามีเป็นงานตัดขนแมวยังไงเป็นงานจิกลายเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มาดูกันอีกเส้นหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าคุ้นๆนะคะ เมื่อกี้ลายที่2เราได้ดูลายนี้กันไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ลายนี้เนี่ยจะเป็นงานลักษณะคือทับลาย
อือ
ทับลายทั้งหมดเลย
นะอย่างเส้นที่2เส้นเมื่อก่อนหน้าเส้นบิดอิตาลีเนี่ยจะเป็นลายแบบเงาๆใช่ไหม
หือ ใช่ใช่
ใช่ค่ะงานเงาเงา
แล้วทีนี้เนี่ย ความแตกต่าง งานเงาตัดลายกับงานทับลายเดี๋ยวเราก็จะมีในส่วนของคลิปให้ดูด้วย
ใช่คลิปเปรียบเทียบนะคะอันนี้จะเป็นพวกงานทับลายนะคะแล้วก็มีเป็นงาน
ค่ะ ตัดเงาเล็กน้อย
ตัดเงานี่ความแตกต่างก็คืองานทับลายเนี่ยเขาก็จะเหมือนแบบทำลายทับไปอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นงานตัดเงาด้านบนนิดหน่อยเพื่อที่จะให้แบบงานของเขาเล่นไฟนะคะ
ค่ะเหมือน อือฮึ ค่ะ
นี่หน้ากว้างนะคะ
อืม
ความกว้างของเส้นนี้เนี่ยน้ำหนัก 5 บาทอยู่ที่ 1.8 เซนใหญ่มากนะ
ใหญ่หน่อยนะคะแต่ว่าผู้ชายใส่เนี่ยดูไม่น่าเกลียดนะ
ใช่
คือขนาดคุณผู้หญิงบางท่านเนี่ยยังชอบใส่หน้ากว้างประมาณนี้เลยลูกค้าของเราหลายท่านเนี่ยขนาดคุณผู้หญิงเนี่ยยังใส่แบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ จากความนิยมเนาะคุณผู้ชายเนี่ยจะชอบใส่แบบเส้นใหญ่หน้ากว้างพวกนี้ก็คือเหมือนถ้ามาสองคนอย่างนี้มาคุณผู้ชายคุณผู้หญิงอย่างนี้ก็จะแบบว่าผู้หญิงก็จะชอบบอกทำไมไม่เอาเส้นเล็กๆตันๆประมาณนี้นะคะ
มี อ่า
คือยืนเถียงกัน
แต่คุณ
ใช่
เลยแหละ
ใช่ค่ะเพราะว่าความชอบของคุณผู้ชายเนี่ยจะประมาณนี้นะคะจะ
<chuckles>
บางที
ชอบไม่เหมือนกัน
พี่ผู้ชายมาดูสร้อยอย่างเงี้ยแล้วมากับแฟนใช่ป่ะบางทีแบบว่าเราก็รู้สึกว่าพี่ผู้หญิงคะแบบปล่อยให้พี่ผู้ชายเลือกเถอะในใจลึกๆนะเพราะว่าแบบบางทีแบบ
<laughs> ค่ะ ชอบไม่เหมือนกันอย่างนี
ชอบไม่เหมือนกันจ้ริงๆระหว่างคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายไม่ว่าจะบางทีเนี่ยบางทีคุณผู้ชายมาช่วยคุณผู้หญิงเลือก
ค่ะ ใช่
อืม
นะก็จะแบบว่าเธอเอาเส้นนี้ดีกว่าซึ่งมันแบบว่าถ้าสำหรับในมุมมองของผู้หญิงเราเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเส้นเนี้ยมันแมนไปฉันไม่ชอบอะอะไรอย่างนี้
ทำไม ค่ะ <chuckles> อย่างนั้นค่ะ
แต่
แต่ว่าคือเวลาเราเลือกให้อีกคนนึงอะเราก็เหมือนกับว่าจะเอาความคิดเห็นของเราอะไปใส่ในสิ่งที่เลือกให้เขาอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
เนาะบางทีเราก็อยากบอกว่า เวลาเลือกเนี่ยเลือกแบบ
เอาที่ตัวเองชอบ
ดูใจคนที่เลือกด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องตามใจคนใส่เนาะ
ใช่
ใช่
สุดท้ายแล้วเขาก็ตามใจ
เอาที่แบบว่า
แล้วจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะสมมติว่าเราไปเลือกให้เขาแล้วเนี่ยแล้วเขาไม่ชอบอ่ะจะบอกเลยว่าเขาแอบไปเปลี่ยน
คนใส่ เขาไม่กล้าใส่คือ
อืม
จริงไหม
อาจจะใส่เป็นครั้งคราวแต่ว่าไม่กล้าใส่แบบเป็นงานใส่ประจำอะไรอย่างเงี้ย
จริงค่ะ
อืม
เพราะมันจะเหมือนกับว่าเกิดความไม่มั่นใจขึ้นมาจากลายที่เราไม่ได้เลือกเองอะไรประมาณนี้ค่ะ
ใช่ ใช่หรือไม่อย่างนั้นเนี่ยบางทีสมมุติว่าเราไปเลือกกับแฟนเราใช่ไหมก็เหมือนกับว่า ให้เขาบอกให้เขาถามเราดีกว่าว่า A หรือ B
เอาอย่างนี้ดีกว่า
อย่างนั้นจะดีกว่าใช่
ตั้งเป็นช้อยเลยใช่ไหมว่าจะ
ใช่อย่าไปเลือกให้เขา
A เป็นแบบไหน B เป็นแบบไหน
ในแบบว่าอันนี้ดีกว่าอย่างเงี้ยอย่าไปสเปคให้เขาว่าเธอต้องเลือกอันนี้กับอันนี้อะไรประมาณเนี้ยให้เขาถามเราหรือว่า
ค่ะ
ให้เขาถามเราว่า A หรือ B อันไหนสวยกว่ากันเธอเลือกให้หน่อยอย่างเงี้ยเขาน่าจะใส่แล้วก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ซ้ำซ้อนเนาะ
เนาะใช่ค่ะจะได้ไม่
ใช่ค่ะ
อืม
ต้องแบบว่าเสียค่าเปลี่ยนหลายครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แพงนะไม่
แพง
<laughs>
ใช่ถูกเนาะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะพร้อมเปย์ค่ะเอ้ยไม่ใช่
ประมาณนี้และ คือ อีกอย่างหนึ่งอ่ะก็คือแบบว่าถ้ายังไม่ได้ใส่แล้วแล้วเอาไปเปลี่ยนมันจะรู้สึกแพงไง
ใช่แบบ
แพง
เออแต่ถ้าใส่แล้วอ่ะแล้วเอาไปเปลี่ยนมันก็อีกเคสหนึ่งใช่ไหม
แต่จริงๆน้องว่าใส่แบบใส่ก่อนเลยดีกว่าจะชอบไม่ชอบคือต้องใส่ก่อนค่ะเอาให้คุ้มก่อนแล้วก็ค่อยไป่เปลี่ยนลาย
อืม ใช
ค่ะ
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าแบบว่าแฟนดันเลือกลายตุ้งติ้งให้อย่างนี้ล่ะ เลือกลายตุ้งติ้งให้คุณผู้ชายอย่างนี้ล่ะเธอจะให้แฟนเธอใส่ตุ้งติ้งเหรอ
ก็จะกลายเป็น ก็จะกลายเป็นผู้ชายฮะ
ไม่ได้นะคะ
<laughs> ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ไม่ได้ใช่
จะเป็น
อ่าเรากลับมาดูกันที่คลิปกันดีกว่าค่ะ
ไหม ค่ะอันนี้เป็นงานอะไรคะ
ค่ะ โซ่เป็นทาโร่นะคะ ชื่อลายชื่อลายชื่อทาโร่
เป็นทาโร่ เป็นทาโร่โซ่ทับลายนี่เป็นงานตัดเงาขอบนิดหน่อยนะคะให้ดูแบบว่าเล่นไฟนิดหน่อยนะคะ
เนี่ยค่ะ เนี่ยลักษณะของการทับลายนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ลองสังเกตดูที่เนื้อทองของลายโซ่ทับลายตัวนี้นะคะ เป็นลายทาโร่นะคะ
ส่วนใหญ่อะ
เดี๋ยวจะเป็นโต้ทับลายหรือจะเป็นลายทาโร่คะ
คือทาโร่ค่ะ แต่ว่ามันมีความทับลายก็เลยพูดแบบว่า
อ่า
ก็คือเขาอะทำลายทับอีกทีหนึ่ง
ติดอ่างนิดหน่อย ใช่ มันประมาณนั้น
นี้
แล้วลายนี้ล่ะ
นะคะ
ลายนี้นะคะตัวเส้นอะเป็นผ่าไหวแล้วก็มีจิกเพชรเล็กๆนะ
จิกเพชรตรงปล้องเนาะ
จิกเพชรคืออะไรเอ่ย
จิกเพชรเนี่ยค่ะ มันเหมือนกับการทับลายเหมือนกันเนาะ แต่มันแค่แบบว่าดูแบบสว่างดูเล่นไฟดูละเอียดกว่าตรงนี้นะคะ
อือฮึ นี่ ใช่ค่ะ มันก็จะคล้ายๆพวกงานพ่นทรายแต่ว่างานจิกเพชรเนี่ยเขาก็จะมีความระยิบระยับมากกว่า
ใช่ใช่เป็นเช่นนั้นนะคะ
ค่ะ อันนี้ตัดลายตรงขอบเล็กน้อยนะคะทำให้ดูเล่นไฟคือจริงๆแล้วเป็นลายธรรมดานะแต่แบบว่าเวลาใส่แล้วเนี่ยดูแบบเล่นไฟมากดูแบบใส่แล้วดูแบบคอสวยอ่ะ
ผ่อง
ใช
ดูผ่องดูแวว่วาวมีออร่าอย่างนี้เลยนะคะ คือส่วนมากผู้หญิงกับผู้ชายก็จะ ชอบไม่เหมือนกันอีกแหละเนาะ
แต่บางท่านเขาก็ชอบเป็นทรงเรียบๆนะ
อืม
บางท่านเขาก็ชอบเป็นแบบทรงแบบว่ามีตุ้งติ้งแต่งข้างหน่อย
อย่างคุณแม่ๆอย่างเงี้ยก็ใส่ลายพวกเนี้ยโอเค
นี่ อย่างลายนี้เนี่ยคือลูกค้าชอบมากๆเลย
อันนี้ลายอะไรคะ
ก็จะมี แต่งลายด้วยขนแมวนะขนแมวแล้วก็มีตัดลายเล็กๆนะเขามี
อืม
detail น่ารักเล็กๆนะคะ
ดูฟรุ้งฟริ้งไปเลยนะคะพอเรียกว่าขนแมวปุ๊บเนี่ยนะคะ <laughs> เหมือนเรามีสัตว์เลี้ยงประจำกายอะไรเลยประมาณนั้น
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบผ่าหวายนะตัวเส้นเนี่ยเขาจะเป็นแบบผ่าหวายเลยแล้วก็มีตัดลายด้วยขนแมวแล้วก็จิกลายนะคะ
จริงๆแล้วนะคะ
อืม
น้องๆที่เป็นพนักงานขายส่วนใหญ่แล้วเนี่ยน้องๆว่า5บาทลายที่ขายดีที่สุด
ดีที่สุดเลย
แล้วก็ตลอดกาลด้วยเป็นลายอะไร
เป็นลายทาโร่
จริงเหรอ
ทาโร่เหรอ
จริง ลายทาโร่แล้วก็โซ่ทับลาย
หนูคิดว่าเป็นลายเบนซ์นะเอา
อืม อ่ะ
แต่พี่ว่าลายธรรมดา
ถ้า
จริงเหรอ
คือลายธรรมดาลูกค้าจะชอบมาก ชอบเหมือนกันนะแต่ว่าคือมันจะมีอีกลายหนึ่งลายกระดูกมังกร
อืมอันนั้นก็
อันนี้ก็ลูกค้าชอบเหมือนกัน
คล้ายๆกับเบนซ์เลยนะคะ คือส่วนมากที่เจอมาสำหรับหนูนะ จะเป็นแบบเบนซ์หัวมังกรนะที่ขายดี หรือว่าห้อยพระสามองค์ประมาณนี้อะค่ะ ใช่
แต่ของพี่นะคือก็คือจะเป็นพวกงานธรรมดา
อื
ซะส่วนใหญ่เลย
ม
อะไรที่เรียกว่าธรรมดาคะ
ธรรมดานี่ก็คือเป็นพวกงานที่ไม่มีแต่งข้างไม่มีจิกลายเท่าไหร่คือจะเรียบๆไปเลยคือตัดเงาทั้งหมดเลย
พวกโซ่แบบนี้เหรอคะพี่ไอ้พวก
อ่าใช่
หวายล่ะ
อืม
หวายก็ได้
หวายอย่างที่เราเห็นเนี่ย
นี่ ใช่อันเนี้ยคือความแตกต่างของเขาว่าเขามีจิกลายยังไงจิกเพชรยังไงนะคะ
แตกต่างระหว่างสองเส้นเนาะคือลายเดียวกันแต่ว่าทำดีไซน์ออกมาการตกแต่งต่างกัน
ต่างกันใช่เขาก็จะมีการแบบตกแต่งต่างกันเล็กน้อยนะคะแต่ว่าลายอ่ะก็คือค่อนข้างคล้ายกันมากๆเลย
เนี่ยอันนี้คือดูเต็มเส้นทั้งเส้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะนี่ค่อนข้างใหญ่เลยเนาะ
เอามาเทีย
นี่เหมาะสำหรับกับคุณผู้ชาย
บกับผิวเรากับแขนเรานะคะว่าขึ้นขนาดไหน
อันนี้สามารถ สวมหัวได้เลยนะลายที่นำมาเนี่ยตัวนี้
แน่นอนค่ะตัวนี้ อุ๊ยอันนี้ลายนี้ค่ะ ดูไปดูมาแล้วก็คล้าย
ปลอกกระสุน
ปลอกกระสุน อุ๊ยทำไมคิดเหมือนกันเลย
เนาะ เออ
อันนี้จะเป็นลายปล้องอ้อยนะคะ
ใช่แล้วอันนี้เป็นลายปล้องอ้อยนะคะอันนี้เป็นงานตัดเงาทั้งเส้นเลยนะคะ
เงาล้วนเลยล้วนๆเลยสำหรับเนี่ยแหละคนที่ชอบเรียบ
ถ้าที่ร้านจะมีปลอกกระสุนเยอะขนาดนี้ต้องเรียกพิสูจน์หลักฐานมาแล้วนะคะ
ๆใช่ค่ะ อันนี้24มมหรือเปล่าคะเนี่ย
นะคะไม่ใช่ค่ะ 24นิ้ว
นะ ใช่เหรอ อ๋อโอเค
อ๋อสวมหัวได้พอดีเลยนะคะ
เอออันนี้สวมหัวได้ใส่
นี่
นะคะ
องค์พระก็สวยนะ
ใส่พระสวยอยู่แล้วค่ะพวกงานนี้
หรือว่า จะนำไปใส่กับขั้วเพชรก็เก๋นะทรงนี้
อ๋อเหรอคะแข็ง
แข็งแรง
อืมค่อนข้างแข็งแรงเลย
แรงค่ะ 5 บาทนี่แบบว่ายังดูเหมือน2-3 บาทอยู่เลยนะเนี่ยเส้นไม่ใหญ่มากเนาะ
ใช่
จุใจกันแล้วนะคะสำหรับคอ5บาทวันนี้เดี๋ยวเราไปดูของผู้หญิงกันนิดหน่อยเป็นน้ำจิ้มแล้วกันนะ
ได้เลยค่ะ
น้ำจิ้มต้องมีหมูด้วยไหม
ไม่ต้องไม่ต้องค่ะ
<laughs> อ๋อไม่ต้องไม่ต้อง
จิ้มกับหัวใจเอาละ
อันนี้
อ๋อโอ
กัน
จิ้มกับหัวใจดาวเอานะคะ
เคโอเค ต้อง ไม่มีเนื้อใช่ไหมอ่า
นะ สำหรับเซตคลิปนี้นะคะก็จะเป็นสร้อยข้อมือสำหรับคนข้อมือเล็กๆนิดนึงนะ
สำหรับสาวไซส์พิเศษเนาะ
14.5 ถึง
14.5
อ่า เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็นำมามี
ใช่
16 17 ก็คือสำหรับสาวไซส์ใหญ่หน่อย
เป็นข้อมือมาตรฐานใช่ อันนี้จะเป็นน้ำหนักทอง1 บาทนะคะเส้นก็จะเล็กๆตันๆนะคะ
1 บาท อันนี้มี
มีตุ้งติ้งห้อยรอบๆเลย
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งน่ารักมากๆเลยนะคะ ลายนี้ตัวเส้นค่อนข้างแข็งแรงเนาะ เป็นงานโซ่นะคะ
แล้วก็เนี่ยดูพอใส่กับข้อมือ อันนี้คือข้อมือ 14.5 นะคะ คนใส่เนี่ยก็จะดูแบบว่ายังหลวมนิดหน่อยแหละ เพราะว่า
แต่พี่ว่าใส่กำลังพอดีนะ มันดูแบบว่าไม่
นั่น
คือดูแบบไม่แน่นมาก
แล้วก็ไม่ได้หลวมจนหย่อนเกินไปเนาะ
ใช่ค่ะ คือจริงๆอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยเลือกเอาที่แบบพอดีข้อมือ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าความยืดหยุ่นของทองอ่ะค่อนข้างสูง อาจจะทำให้เกิดการแบบ ยืดขึ้นมานิดนึง
ค่ะ
เวลาเราใส่มันก็จะปรับไปตามข้อมือของเราอยู่แล้วค่ะ
ใช่ใช่
พวกสร้อยคอสร้อยข้อมือ นี่ อันนี้เป็นงานพิกุลนะ
อันนี้ก็คือ ที่เอามาให้ดูเนี่ย ถามว่าทำไมต้องเป็นข้อมือ 14.5 นะคะ เพราะว่าจากหน้าร้านลูกค้าที่เข้ามาถามเนี่ย ข้อมือ 14.5 เป็นข้อมือที่ค่อนข้างเล็กแล้วหาใส่ยากนะคะ
เล็กมาก ใช่ค่ะ
ก็คือแบบที่เรานำมาให้ดูเนี่ย ก็คือจะเป็นแบบเกือบทั้งหมดเลย ให้ลูกค้าเนี่ยลองมาเลือกชมกันว่าเราใส่ได้จริงๆเนี่ย มันมีลายไหนกันบ้าง ประมาณนี้นะคะ
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ค่อยมีข้อมือเล็กเท่าไหร่นะ แต่
ค่ะ
คือนานๆเนี่ยข้อมือไซส์เล็กๆอ่ะก็จะเข้ามาที นี่คือแล้วแต่ดวงแล้วกันถ้ามาหน้าร้านโอเค
เหมือน แล้วแต่ดวงค่ะเพราะว่าไซส์นี้มันก็ทำใจนิดนึงอะเนาะคะ
เพราะว่าแต่ละแบบแต่ละสไตล์เนี่ยเหมือนเขารอเจ้าของเขาเลย
ใช่แล้วนะคะ นี่อย่างลายนี้ถามเยอะมากขายออกไปแล้วเยอะมากด้วยนะคะ
ขายดี ใช่ค่ะ อันนี้เป็นกิมตุ้งกับถุงทองนะคะ ขายดีตลอดกาลเลย
นี่ลายนี้ใครยังไม่ค่อยมีนะคะ มันเป็นดีไซน์ที่แปลกๆใหม่ๆ มันจะเป็นเหมือนลายถักลายสานประมาณเนี้ย แต่ก็
ใช่ค่ะ อันนี้
มันดูดีนะลายเนี้ย
เป็นงานแบบมาแบบแพรๆหน่อยนะ เป็นงานแบนๆอันนี้มาอยู่ที่น้ำหนักทอง2บาทแล้วนะคะ
อันนี้คือ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวอะไรคะพี่ไอซ์
เป็นงานปี่เซียะค่ะ เรียกเงินเรียกทองนะคะ ตัวนี้ใส่แล้วแบบดูร่ำรวยมาก
ใช่แล้ว พี่ไอซ์ว่าคนข้อมือเล็กเนี่ย ใส่แบบไหนสวย แบบนี้หรือแบบเรียบแบบที่เราเห็นกัน
คือมันแล้วแต่มุมมองมากกว่า จริงๆแล้วลายที่นำมาเนี่ยสวยทุกแบบเลย
หรือหน้าใหญ่แบบนี้ใส่สวยไหม
สวย พี่ว่าสวยทุกแบบ เพียงแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าใครจะมองแบบไหนว่าสวยสุด มันขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าชอบเป็นแบบไหน สไตล์ไหน แต่อย่างพี่เนี่ย พี่ชอบเป็นแบบมีกุ้งกิ้งหน่อย หัวใจดาวหน่อยมีแบบใช่มีแบบเป็น
ตุ้งติ้งอย่างนี้เหรอ
detail เล็กๆ น่ารักอันนี้พี่ชอบเป็นโซนนี้
อ๋อ
แต่ว่าสำหรับลูกค้าท่านอื่นเนี่ย ก็อาจจะชอบเป็นแบบอื่น คือเราก็มองความสวยไม่เหมือนกัน
ใช่บางทีลูกค้าถามเนาะ
ก็
ใส่เส้นนี้ปุ๊บ อันนี้สวยไหมอะคะตัวเองอะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะ
เราก็ตอบได้แบบกลางๆนะคะ คือบางทีเราก็มองว่ามันสวย
ว่า
บางทีเราก็อาจจะแบบ พี่คะลองเส้นนี้ไหม มันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่เนาะอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ น้ำหนัก3บาทสุดท้ายแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
สำหรับงานข้อมือนะคะติดคอนิดหน่อยค่ะพี่ไอซ์
อ่า <laughs> ใช่ อันนี้ก็คือเป็นงานพิกุลหลังเต่านะ ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยมีมา นี่ ถ้าใครรอลายนี้อยู่นะคะ ก็คือรีบจับจองเลย
ใช่ เรามาดูที่สุดท้ายกันดีกว่า วันนี้เรามีสร้อยข้อมือ2สลึงลงยานะคะ
อ่า
เนี่ยพอพูดเยอะๆแล้วเริ่มลิ้นพันนิดนึงนะ
ใช่ค่ะ นี่อันนี้เป็นงานลงยาทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าข้อมือค่อนข้างสั้นหน่อยนะลายนี้ ทรงนี้ก็อยู่ประมาณ 15 นะคะ 15.5 นะคะ
ใส่ได้เลย อันนี้จะเป็นพวกงานมังกรนะคะ งานมังกรคาบแก้ว แต่ละแก้วที่คาบเนี่ย <laughs> มันก็มีลายแตกต่างกันเลย จะเป็นลงยา
ใช่ ลงยาแบบ
3 สีก็มี หรือสีเดียวก็มี
ใช่ลงยาแบบงานตอกลายก็มีนะคะ หรือว่าจะเป็นงานแบบธรรมดาเป็นตุ้มก็มีหลายแบบหลายสไตล์มากๆเลย
ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ชมกันไปก่อนนะคะ จะเป็นลงยาเป็นแบบงานเกล็ดดาว
อ่า
แล้วก็ ลงยาก็จะเป็น3สีแหละเนาะ เป็นตุ้มๆขั้นค่ะ
คือตัวงานเกล็ดดาวเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเกล็ดดาวหรือว่าลายเบนซ์หรือว่าสีเสาเนี่ย เขาจะทำดีไซน์มาเป็นพวกงานแต่งข้างเล็กๆเนาะกำลังสวย แล้วก็เป็นงานสร้อยคอนะคะสร้อยข้อมือเนี่ยค่อนข้างแบบดีไซน์มาดูเก๋มากๆเลย
ค่ะ อือหือ นี่นะ วันนี้คลิปวันนี้ก็ อิ่มหนำสำราญ
มาพอสมควรนะคะ
ใช่ค่ะ ก็สำหรับก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
Channel ใน YouTube หรือว่าในแฟนเพจของเรานะคะ